ค่ะ ต้นกล้วยแม่ไหมเขาล้มนะคะ แม่ไหมก็เสียดายก็เลย จะทำห่อหมกหยวกกล้วยค่ะ ใบเขาก็เยอะใบใหญ่ๆนะคะเนี่ย แม่ไหมตัดไว้เสียดายเนาะ ทำกับข้าวได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ พามาเก็บใบแมงลักค่ะ แมงลักในสวนก็งามงาม หอมมากเลยค่ะ ก็จะหอมกว่า ที่เราไปซื้อนะอ้าวแม่ไหมจะ เด็ดยอดพริกเสร็จแล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่เนี่ย เยอะมากนะแมงลักสวนแม่ไหม หอม ถ้าเราไปซื้อเขาจะไม่หอมนะคะ อันนี้เราปลูกเองนี่ จน ออกดอกแล้วค่ะเนี่ย แค่โดดสักหน่อยหนึ่งดีกว่าค่ะ เนาะ พริกเกลือค่ะ โอ้โห มีต้นเดียวก็กินไม่หมด กำลังแก่จัด เป็นลูกโดดกับอันนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม อัน ลาบแม่จ้ะ ลาบเนื้อแม่ โอ้ย แม่ไหม เก็บไปกินอยู่บ้าน บ้านยาย เอาไปเป็นลูกโดดแซ่บคักจ้ะ กินจนลืมออกกัน แต่มื้อนี้แม่ไหมจะเก็บไป ใส่เป็นลูกโดด ห่อหมกหยวกนะจ๊ะ นี่จ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวสิแสบท้องจ้ะ อันนี้จากแม่ไหมปรุงแล้วนะคะปรุงเรียบร้อยแล้วเรามาห่อหมกกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอห่อหมก แล้วก็นึ่งข้าวไว้ด้วยค่ะ เอ๊ะทำไมโทรศัพท์แม่ไหมไม่มี ใบยอนะคะ แม่ไหมก็เลยจะใช้ผักกาดขาวผักกาดขาวน้อยค่ะ แม่ไปเก็บมา จากผักในสวนนะคะเนี่ย ค่ะห่อกันเลยค่ะ กล้วยที่เหลือเนี่ยแม่ไหมจะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยค่ะ แล้วก็เอาไปโรยในสวน เพราะว่าเขาจะได้เน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยเนาะ จะได้ไม่เสียประโยชน์ ค่ะ